หิวบ่อยแต่อยากผอม 6 สูตรสมูทตี้ลดน้ำหนักลดหน้าท้องประโยชน์แน่นอิ่มนานค่ะ สาวๆ คนไหนที่เกิดอาการหิวบ่อย จนต้องคอยกินขนมกรุบกริบจนติดปาก แต่ว่าอยากผอมครั้นจะให้อดก็พาลอารมณ์เสียและหงุดหงิด วันนี้เรามีวิธีแก้มาให้สาวๆ แล้วค่ะ โดยเรานำ 6 สูตรสมูทตี้รสชาติดีที่ทำให้สาวๆ อิ่มได้ทน อิ่มได้นานไม่ต้องคอยกินขนมแก้หิว ที่สำคัญยังช่วยเผาผลาญลดความอ้วนลดหน้าท้องได้อีกด้วยค่ะ เรียกว่ายิ่งดื่มยิ่งผอม และได้ประโยชน์เน้นๆ จากผักและผลไม้มาให้สาวๆ ที่ชอบหิวบ่อยๆ ได้ลองไปทำดูค่ะ คราวนี้ต่อให้กินเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะอ้วนแล้วล่ะค่ะ สูตรที่ 1 Orange Morning สูตรนี้เหมาะกับการดื่มตอนเช้าค่ะ ซึ่งสมูทตี้สูตรนี้มีส่วนผสมแค่ 4 อย่างคือ แอปเปิลเขียวครึ่งลูก มะนาวครึ่งลูก ขิงหั่นแว่น 3 ชิ้น และแครอทครึ่งหัว ปั่นทุกอย่างรวมกันดื่มหลังอาหารเช้าจะช่วยย่อยและเร่งการเผาผลาญได้ค่ะ สูตรที่ 2 Red Juice แอปเปิลเขียว 1 ลูก บีทรูทครึ่งหัว มะนาวครึ่งลูก และแครอทครึ่งหัว สูตรนี้จะได้สมูทตี้สีแดงที่ช่วยกำจัดไขมันและช่วยระบายลดหน้าท้องได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ จะดื่มระหว่างวันหรือจะดื่มตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากให้อร่อยและดื่มง่ายขึ้น เอาไปแช่เย็นสักหน่อยก็จะดีเลยล่ะค่ะ สูตรที่ 3 choco smoothie ใครว่าสมูทตี้ต้องมีแต่ผักและผลไม้สด โกโก้ก็สามารถนำมาเป็นสมูทตี้ได้เช่นกัน แถมอร่อยด้วยค่ะ กับสูตรนี้ที่ใช้ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ ผงซินนามอนครึ่งช้อนชา อินทผลัมอบแห้งแกะเอาแต่เนื้อ 2-3 ลูก ถั่วลิสงอบหรือคั่วจนสุก 1 ถ้วย และขิงหั่นแว่น 2 ชิ้น ปั่นรวมกันดื่มตอนเช้าหรือก่อนออกกำลังกาย 2-3 ชั่วโมง ช่วยเร่งการเผาผลาญได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สูตรนี้ดื่มคู่กับการออกกำลังกาย รับรองว่าผอมได้แน่นอนค่ะ สูตรที่ 4 เลมอนเนด สูตรน้ำมะนาวยอดฮิตที่สาวๆสายสมูทตี้การันตีแล้วว่า work ค่ะ โดยสูตรนี้ใช้น้ำมะนาวครึ่งลูก ใบสะระแหน่ 5-10 ใบ ชงเป็นน้ำชา ขิงหั่นแว่น 2 ชิ้น ผสมทุกอย่างลงในขวดแล้วเขย่าให้เข้ากัน ดื่มตอนเช้าก่อนมื้ออาหาร จะช่วยขับลมลดหน้าท้องและช่วยระบาย ถือเป็นสูตรที่ถ้าดื่มบ่อยๆ จะช่วยให้พุงแบนหน้าท้องแบนราบได้แบบง่ายๆค่ะ สูตรที่ 5 Green Day หากวันไหนที่สาวๆรู้สึกอาหารไม่ค่อยย่อย ไม่สบายตัวเพราะท้องอืด อึดอัด เราขอแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ ใช้แตงกวาลูกเล็ก 2-3 ลูก แอปเปิลเขียว 1 ลูก มะนาวครึ่งลูก และผักใบเขียวอย่างเช่นคะน้า 2-3 ใบ ปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วดื่มทันที สูตรนี้ช่วยย่อยอาหาร ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก และถือเป็นอีกสูตรที่ทำให้หน้าท้องของเราเรียบแบนได้ค่ะ สูตรที่ 6 ซิตรัสสมูทตี้ สูตรนี้ถือเป็นอีกสูตรที่เหมาะแก่การดื่มคู่กับการออกกำลังกายค่ะ เพราะมีส่วนผสมของกล้วย 1 ลูก ส้ม 1 ลูก อินทผลัมอบแห้งแกะเอาแต่เนื้อ 2-3 ลูก ขิงหั่นแว่น 2 ชิ้น และเมล็ดเจีย 2 ช้อนชา ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วดื่มก่อนออกกำลังกาย 2-3 ชั่วโมง สูตรนี้ช่วยเผาผลาญได้ดี ทำให้สาวๆเบิร์นได้เร็วค่ะ แต่ทั้งนี้การลดน้ำหนักให้ได้ผลขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เชื่อได้ว่าอีกไม่นาน คุณก็จะมีหุ่นสวยสมใจแล้วล่ะค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ